รถวูบที่ความเร็วรอบสูงเกิดมาจากอะไรครับ อาจารย์เป็นรถมีโอนะครับ วันนี้ขออนุญาตทำการตอบคอมเมนต์โดยรวมนะครับ ไม่เฉพาะเจาะจงนะครับ มันเกิดขึ้นได้กับรถทุกรุ่นเลยนะครับ ในกรณีแบบนี้จะเกิดจากอะไรได้บ้างนั้น เดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับ เราเข้ามาสู่เนื้อหาของเราเลยนะครับ ในกรณีที่ FC ถามเข้ามาบอกว่ารถมีโอนะครับ มีอาการ รถวูบที่ความเร็วรอบสูงนั้นนะครับ เราก็ไม่ได้รู้นะครับว่าสาเหตุมันจะเกิดจากอะไร เราก็ได้เพียงแค่สันนิษฐานหรือว่าเล่าเรื่อง หรือว่าแนะแนวทางให้กับ FC นะครับ ได้นำข้อมูลนี้นะครับไปทำการ พิจารณาปรับปรุงแก้ไขกับตัวรถของท่านนะครับ เพราะว่าท่านไม่ให้รายละเอียดอะไรมาเลยนะครับอันดับแรกเลยสิ่งที่เราจะพูดถึงนะครับ นั่นก็คือเรื่องของระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ในกรณีที่รถของเราวูบในขณะที่เราขับขี่ความเร็วรอบสูงนั้นนะครับ ในส่วนของคาร์บูเรเตอร์นะครับ เอาในส่วนของคาร์บูเรเตอร์ก่อน เอาเป็นรถคาบูก่อนนะ เนี่ยไอ้เจ้าเข็มเร่งขาวๆที่เห็นอยู่ข้างในเห็นไหม เวลาที่มันวูบรอบสูงเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันวูบเพราะน้ำมันไม่พอหรือว่าวูบเพราะกรองอากาศนะครับน้ำมันลงเยอะหรือเปล่านะครับ ก็เลยสันนิษฐานอันดับแรกสันนิษฐานไว้ว่า เข็มเร่งขาด นะเข็มเร่งขาดท่านก็ต้องไปทำการตรวจเช็คเข็มเร่งก่อนนะครับ ว่าเข็มเร่งของท่านมันขาดไหมถ้าเป็นโซนิกก็เคยมีอาการขาดนะ ตรงนี้นะครับทุกท่านนะ อีกกรณีต่อมาก็คือในกรณีที่ว่าระดับน้ำมันภายในคาบูมีมากเกินไปทำให้น้ำมันเกิดอาการไหลเข้าไปตามรูพวกนี้ไปออกหลังคาบูนะครับ แล้วเกิดอาการท่วม ทำให้หัวเทียนบอดมันก็เลยวูบหรือเปล่าหรือ นะ การจ่ายน้ำมันเนี่ยจ่ายเป็นปกติดี จ่ายเป็นปกติดีแต่ไส้กรองอากาศของเราอุดตันอากาศเข้าไม่ทัน มันก็วูบรอบสูงเช่นเดียวกันกองตันก็วูบรอบสูงเด้ออย่าว่าบ่วูบเด้อพี่น้องเด้อวอดได้เช่นเดียวกัน หรือ ระดับน้ำมันภายในคาร์บูเรเตอร์มันมีน้อยเกินไปมันจ่ายน้ำมันไม่เพียงพอในรอบสูงหรือเปล่า นะครับ และอีกกรณีหนึ่งเราเคยเจอปัญหาก็คือไอ้เจ้านมหนูเดินเบานมหนูเดินเบาอุดตัน มันก็วูบรอบสูงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่านมหนูเดินเบามันทำงานทุกย่านความเร็วนะ นับตั้งแต่สตาร์ทเป็นต้นไปนะดังนั้นไปเคลียร์เรื่องของคาบูให้จบก่อน ถ้าเป็นรถหัวฉีดก็เรื่องของเนี่ยไอ้เจ้าตัวปั๊มเนี่ยนะจ่ายน้ำมันเพียงพอหรือไม่ถ้าน้ำมันไม่พอ แรงดันปั๊มมันตก นะมันก็จะเกิดอาการวอดวูบได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันสำรองน้ำมันในระบบไม่เพียงพออันเนื่องมาจาก regulate ในตัวลูกปั๊มนะครับสึกหรอ ปิดน้ำมันไม่อยู่ทำให้แรงดันมันร่วงทำให้แรงดันมันตกกรองหลุดกรองหลวมกรองอุดตันนะทำให้อากาศมันเข้าได้หรือเปล่านะครับหรือว่าตัวมอเตอร์ปั๊มติ๊กมันเสีย มันสร้างแรงดันไม่พอ ปั่นหรือว่าปั๊มน้ำมันขึ้นไปไม่พอนะครับตรงนี้เราก็ต้องไปพิจารณาอีกรอบนึงนะเอาละนะครับ รถหัวฉีดก็จะมีในเรื่องของTP อยู่ไหนวะ TP หรือว่า Map Sensor ไอ้พวกเนี้ยนะที่ติดอยู่กับลิ้นเร่งตัวนี้ถ้า ข้างในมันเสียข้างในมันก็จะเป็น สมมุติว่าตรงนี้เป็นแถบไฟก็แล้วกันมันก็จะมีขาตัวหนึ่ง วิ่งนะแตะกันวิ่งขึ้นไปวิ่งไปวิ่งมาตามคันเร่งของเราเนี่ยมันจะเป็นแถบความต้านทานนะครับถ้าแถบพวกเนี้ยมันเสียดสีกันไปเสียดสีกันมาเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันหมุนเนี่ยหมุนไปหมุนมา ข้างในมันเสียดสีกันไปเสียดสีกันมามันสึกนะครับมันก็ไม่สร้างความต้านทานณจุดนั้นมันอาจจะวูบเพราะไอ้เจ้าตัวนี้ Map Sensor TP Sensor ก็เป็นไปได้ นะเอานะครับทีนี้นะครับนอกจากเรื่องของ ปั๊ม หรือว่าหัวฉีดหรือว่าคาร์บูเรเตอร์ที่เรากล่าวมามันก็ยังมีในเรื่องของไอ้เจ้านี่ด้วยนะนี่ ฝาถังเนี่ยอุดตันฝาถังอุดตันน้ำมันลงไม่พอลงไม่ทันแน่ๆเกิดอาการวอดวูบดับได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นอย่าประมาทกับฝาถังน้ำมันลำดับต่อมามันก็จะมีกรองภายในถังน้ำมันภายในถังน้ำมันตรง ถ้าเป็นรถกระบูตรงที่ออกมาจากก๊อกเนี่ยเข้ามาก๊อกเนี่ยมันก็จะมีสายน้ำมันมีก๊อกน้ำมีกรองน้ำมันกรองน้ำมันอุดตันหรือไม่น้ำมันลงไม่พอลงไม่ทันลำดับต่อมาก็เรื่องของตัวก๊อกน้ำมันอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะก๊อกเห็นไหมเนี่ยนี่ ก๊อกน้ำมันนะถ้าก๊อกน้ำมันต่อน้ำมันไม่ดีนะครับก๊อกเทียมน้ำมันลงไม่พอลงไม่ทันมันก็เกิดอาการวอดวูบได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่ง นะเนี่ย pressure coil เนี่ยนะมันเสียหรือเปล่านะครับมันเสียมันอาจรอบไม่ทันหรือว่ามันอาจจะมีเศษเหล็กเศษอะไรมาเกาะสองขั้วเนี่ยให้ เชื่อมต่อถึงกันหรือเปล่าอันนี้มีอาการน็อกรอบวูบเร่งไม่ขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับจากเศษเหล็กที่มาเกาะตรงนี้นะ เห็นไหมช่างบางท่าน ถึงขั้นต้องเอาซิลิโคนเอากาวมาโอบมา แปะไว้เพื่อไม่ให้ไฟเพื่อไม่ให้เศษเหล็กมันมาเชื่อมโยงกระแสไฟถึงกันมันก็เป็นการแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกท่านก็ ลำดับต่อมา ว่ากันด้วยเรื่องของน้ำมันเครื่อง เรื่องของน้ำมันเครื่องเรื่องของความร้อนเรื่องของน้ำยาหม้อน้ำนะครับท่านเคลียร์ดีหรือยังนะ ลำดับต่อไปก็ในเรื่องของระยะห่างของวาล์ว นะตั้งวาล์วตั้งหรือยังถ้ายังไม่ตั้งก็ไปตั้งดูหน่อยนะบางทีร้อนมาวาล์วยันมันก็วูบได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านเอาละนะครับในคลิปนี้ ก็คงจะต้องอธิบายเพียงเท่านี้นะครับพูดโดยรวมไม่ได้ระบุเฉพาะรุ่นใดรุ่นหนึ่งนะครับถ้าระบุรุ่นใดรุ่นหนึ่งมันก็ให้ความรู้ที่น้อยเกินไปไม่ว่าจะรถคาบูหรือว่ารถหัวฉีดเหมือนกันเลยนะครับคาบูก็มีก๊อกนะที่จะจ่ายน้ำมัน ลงมาที่ คาบู ตัวปั๊มหัวฉีดก็มี ตัวแม่ปั๊ม มีตัวควบคุมเซ็นเซอร์หลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องแต่โดยรวมอาการก็ไล่ๆเหมือนกันนั่นแหละนะครับทุกท่านนะ แต่ที่สำคัญนะไอ้ปลั๊กหัวเทียนกับหัวเทียนนั่นเบิ่งดีๆเด้อฮ้อนมา ปลั๊กหัวเทียนแตกไฟกระโดดออกทั้งข้างนะครับพี่น้อง FC ผมเคยเจอมาแล้ว ร้อนมาแล้ววูบดับเพราะอะไรเพราะปลั๊กหัวเทียนมันร้อนปลั๊กหัวเทียนเทียมเนี่ย ไฟมันก็เลยกระโดดลงโครงเนาะปลั๊กหัวเทียนมันแตกมันก็ ไฟกระโดดลงโครงนะครับอันนี้เราเคยเจอปัญหามาเหมือนกันนะครับดังนั้นก็ให้ไปคิดพิจารณาเอาอย่างที่เราพูดไปดูสีหัวเทียนเป็นหลักว่าสีหัวเทียนของเรามันเป็นสีไหนยังไงนะครับทุกท่านนะ เอาละนะครับในคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้นะครับเท่าที่ ดูตอนนี้ คิดว่าบอกไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะเอาแนวคิดนี้ไปใช้ปรับปรุงแก้ไขกับปัญหารถที่เกิดขึ้นสวัสดีครับ